สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา
HOTVAPE
Thailand
กลับมาอีกแล้ว
มาหน้านี้
มาอีกแล้ว
สวัสดี
ไปจำช่องไหนวะเนี่ย
เออเป็น <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีช่องอื่นไม่มีช่องอื่น
ไม่มี
มีแค่เรา HOTVAPE Limited
เออ
โอเค วันนี้มารีวิวอะไร วางกันแล้ว SMOK acro kit อ่ะ
ตอนแรกผมมองผมนึกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
Not for
เออมันมันอ่ะจริงๆนะไกลๆก็คล้ายๆอยู่ รูปทรงมาทรงเดียวกันเลยเออจอก็มีอะไรก็มี
อืม ก็คือค่าย SMOK เหมือนกันค่ายเดียวกัน
ค่าย SMOK อีกแล้ว ประดิษฐ์มาอีกแล้วนะเป็นตัวใหม่อีกแล้ว
อืม
อ่ะ เดี๋ยวมาลอง unbox กันดูดีกว่าว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง
อืม
อ่ะ ไปชมครับผม เราจะมา unbox ตัว SMOK acro kit กัน อันนี้เป็นสี cyan pink อ่ะ อันนี้ดูตัวกล่องก่อนก็ข้างหน้ามีอะไรวะ button switch อ๋อ ดูด auto ได้ ปรับรูลมได้ ปรับวัตต์ได้สูงสุดได้ ยี่สิบห้า วัตต์ อ่า มี สองแท้งไปให้ มีแทะมีหัว pod สองอันไปให้ แบตเตอรี่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อโอเค ก็เป็นทีเด็ดของเขาอึ๊บโอ้โห ออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นคู่มือ เป็นไง โอ้โห เนี่ยฮะหนึ่งเครื่อง เอ้ย เดี๋ยวหนึ่งเครื่อง แล้วก็ pod สองหัว อ่ะ ตัวเครื่องก็ไม่มีอะไร ก็มีปรับรูลมตรงนี้ นี่ ปรับรูลมเลื่อนเอาตรงนี้ได้โห ชัดแจ๋วเลย อ่ะ ตัวนี้มีจอนะ นี่ จอจะอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็มีสายชาร์จ อ๋อ นี้เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ อ่า ชาร์จ อ๋อ ชาร์จตรงตูดนี่ เป็น Type C นะครับผม อ่า พอร์ตให้ไปสองหัว มี Mesh ศูนย์จุดแปด นี่ โอ้โห นี่ Mesh ศูนย์จุดแปด สิบสองถึงสิบห้า วัตต์ เนี่ยเขาบอกวัตต์ที่เหมาะสมไว้เลย min นี่ก็คือห้ามน้ำยาต่ำกว่าขีดนี้ อ่า แล้วก็รูเติมน้ำยาอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดมาอย่างนี้ได้เลย ปึ๊บ นี่ รูเติมน้ำยา อ่า เห็นเนาะ เนี่ย รูเติมน้ำยาอยู่ข้างหลัง โอเค ก็มีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ล่ะ ให้อะไรมา อันนี้เป็น mesh อ้าว หัวเขามีแบบเดียวเว้ย เนี่ย mesh ศูนย์จุดแปด เหมือนกันเลย ทั้งสองอัน ให้ไปสองอัน อ่า เป็น mesh ศูนย์จุดแปด ทั้งคู่ อ่า ปรับ สิบสองถึงสิบห้า วัตต์ อืม เดี๋ยววัตต์มันก็มีหน้าเครื่อง อันนี้ก็ อ่า เป็นแม่เหล็กข้างล่าง อ่า อันนี้ที่ตู้รูเติมน้ำยาอะไรก็เหมือนเดิม โอเค มาลองเปิดเครื่องกันดูดีกว่า ก็กดห้าครั้ง อ่า นี่ SMOK อ้าว กลับหัว เออ นี่ ก็มีขีดแบตให้ดู เนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ puff นะ puff ตอนนี้ศูนย์ puff เฮ้ย อย่าเพิ่งไปไหน No atomizer นะฮะ กดเพราะว่าเรายังไม่ใส่หัวใช่ไหม มันก็ขึ้น No atomizer นี่ ห้า วัตต์ แล้วก็โอห์มกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิ นี่น่าจะเป็น อ่า วิ วินาทีในการลาก อ๋อ อันนี้มันกลับได้นี่หว่า อ่า โอเค ปรับได้ต่ำสุด ห้า วัตต์ อ่า ปึ๊บ โอ้ กดค้างได้ สูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์ อ๋อ ได้ ได้ตั้งแต่ ห้า ถึง ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ ตัวนี้ โอเค อ่ะ มีฟังก์ชันอะไรไหม ถ้ากดพร้อมกันล่ะ กดสองปุ่มพร้อมกัน อ๋อวัดล็อก เออ นี่ปรับวัตต์ไม่ได้ ผมกดบวกกับลบเนี่ย บวกกับลบพร้อมกัน นี่ปรับวัตต์ไม่ได้เลย อ่ะ unlock สิ อ่า โอ้ ไม่ต้องกดค้างนะ กดปุ๊บ นี่ เห็นป่ะวัตต์ล็อก กดปุ๊บ ล็อกเลย เนี่ย ผมกดทีเดียวเอง เออ เนี่ย กดได้เลย โอเค อ๋อ มีฟังก์ชันประมาณเท่านี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวก็คงไปลอง fill กัน อืม มันไม่มีอะไรแล้วอะ่ะ ก็ปรับวัตต์แค่นั้น อ่า เดี๋ยวลอง fill กันอีกที โอเคครับผม unbox กันเรียบร้อยแล้ว เป็นไง กล่องตัวนี้ก็ผิดคาดว่ามันบางมากเลย อ่า ไม่เหมือน Nord โฟร์ Nord โฟร์ หนานะ
อืม
อันนี้บางแบบเบามาก เบามากถือน้ำยาพออันนี้เหรอ
เรื่องนี้เกิดมาเพื่ออะไร
อันนี้
feel แบบเป็นไง
feel feel ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะลองกัน แต่ผมคิดว่าทรงมาแบบเนี้ย
อ่าฮะ อืม
มันจะเอามาแทนพวก Caliburn Coco อ่า
อ๋อที่รีดหนิกเมกาได้แบบแจมแจม
ใช่พวกสายแบบสาย
อือหือ
nic เมกา หรือว่าสายซอนิกแท้ๆเนี่ย ต้องมาครบตัวนี้
มึนแน่นอนดูทรงแล้วแม่งมึนแน่
แน่ๆเลย ผมดูแล้วว่า pod เล็กๆ อย่างเงี้ย แม่งตัวจี๊ดเลย แรงแรงน่าดูเลยกับซอนิกโอเค เดี๋ยวมาลอง fill กันเลยดีกว่ากับ SMOK acro ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้หัวผมเตรียมไปแล้ว
อ่าอย่างนั้นบล็อกไปอ๋อแกะอ๋อเติมยางงี้
อ่าเราเติมอ่า ตรงนี้ตรงนี้ข้างๆเรียงลงไป
อ๋ออันนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนคอยไม่ได้
เป็นคอยไม่ได้ อันนี้คือถ้าหมดอายุก็คือทิ้งทั้งหัวนี้เลยปุ๊บทิ้งไปเลย
อืม
แล้วก็เอาซื้อหัวใหม่มา
อืมฮึ
อ่า แทน อ่าซื้อหัว
อืมก็คือเขามีมาให้สำรองอีกอันหนึ่งอยู่แล้ว
เขามีให้สำรองอีกนานในในกล่องให้ไปสองอันแล้ว คือก็ใช้กันสักพักแหละ
อืม อ๋อแล้วถ้าหมดเรามีขายไหมเนี่ย
มีโอ้โหครบครบครบ
โอ้ โอ้โหไม่ตั้งใจถามเลยนะเนี่ยไม่ตั้งใจจริงๆไม่ตั้งใจเลย
ครบเออเครื่องพง ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ เออเครื่องพงเครื่องพัง มี มีโอ้มี
ไม่ตั้งใจพูดเลย
ไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวโอเค อ่ะ น้ำยาที่เรามาลองตัวนี้นะฮะ เอส เอ Change Premium Grape นี
โอ้โห่
ระเบิดความ blast มาเลย นี่ โอเค อ่า เปิดไมค์เลย โอเค
จิ้งจกเต็มสตูแล้วเนี่ย
เออไป
ครั้งนี้มันน่าจะประมาณสองมิลลิลิตรได้ไหม
ผมว่าน่าจะสองมิลลิลิตรแหละ
มันเล็กกระดาษรัดเหลือเกิน
เนี่ยจะเต็มแล้วเนี่ย เออนี่ข้อ
แต่อย่าลืมดูดกับซ้อนอีกนะ
เออ เออ ข้อสังเกตอันนึง น้ำยาก็เติมไม่ยากนะ ผมคิดว่าแบนๆแล้วมันจะแบบ
อืม
โอ๊ย จะเอาไปทางไหนวะนี่เติม
คอยรอบคอยเบอร์อะไรนะหนึ่ง
ศูนย์จุดแปด ครับผม
ศูนย์จุดแปด
ใช่ศูนย์จุดแปด
เหมือนจะไม่แรงนะ
เหมือนจะไม่แรง แต่เดี๋ยวรู้เรื่องนะ
เออ อือหือคุณกินคุณกินทั้งทั้งไอ้นี่ไปเลยไหมทั้งแท้งเลยไหมดูดขนาดนี้เออผมว่าคุณกินดีกว่า
ไม่ไม่ได้ อ้าวมาแล้วมาแล้วกินมาแล้วอู้ ไม่ใช่แม่เหล็ก
ทำไมทำไม อ๋อเป็นล็อกเหรอ
เออ มันเป็นล็อกเออ
แน่นนะดิ
แน่นแน่นแน่นลองดูลองดูลองดู
ได้นะ
ลองดูลองดู
โอ้โห
เออ นะ แน่นสะบัด
เฮ้ยมันเหมือนเป็นสูญญากาศ
เออ ใช่ปะ
ใช่
เออ แปลกๆฮะ ตัวนี้เออการดีทรงดีไซน์หลุดไหม
เออเป็นสูญญากาศ แป๊บนึงนะ ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
แล้วถามหน่อยใครจะไปทำอย่างนี้วะ
ไม่มี อ่ะเผื่อเผื่อแบบสะบัดเต้นไงเต้นอ่ะตามอ่ะเปิดรูลมสุด
อ๋อ
เปิดรูลมสุดเลย
อื ม
ปึ๊บอ่าเปิดรูลมแค่นี้เอง
อ๋อ
ไม่ยาก แล้วก็มี auto draw หมายความว่าไม่ต้องกดปุ่มก็ดูดได้เลย
ก็เหมือนกับที่เรา unbox ไปให้ดูแล้วโอ้โหเสียงลมนี่แบบเฮ้ยควันเยอะเนี่ย
อือหือ ควันเยอะ
เออ เฮ้ยควันเยอะจริงไม่มุกด้วย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เออเฮ้ยนี่นี่ซ้อนอีกนะนี่ซ้อนอีกจริงๆคือเนี่ยซ้อนอีกขวดเล็กแต่ซ้อนอีกอยู่แล้วคือดูดลื่นมาก
เดี๋ยวไม่กดก็ได้เนี่ย
feel ดีไหม ไม่กดก็ได้ไงก็ผมไม่ได้กดเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ยเป็นไง เฮ้ยผมว่า
เฮ้ย
feel ดีมากเลยนะแบบใช้ได้เลยคือเราเคยรีวิวไปแล้วนะ Caliburn G Coco Plum Cross หรือว่า Vaporesso Cross อะไรพวกเนี้ยเรารีวิวไปหลายตัวแล้วโอ้โหตัวนี้มาแบบมาเต็มอ่ะมาแซงมาเลยอ่ะโอ้ถ้าสำหรับปีนี้นะที่ได้ลองนะตัวนี้ผมยกให้เลย
หืม แล้วเปิดรวมๆแม่งโฟมาก
ใช่ใช่เปิดลมเนี่ย flow เลย
เดี๋ยวจะโทษนะผมขอปิดแล้วกันนะ
อ่าใครชอบแน่นๆใครชอบแน่นๆลองลองเป็นแน่นน้ำยาก็อร่อยเนาะ อืมกลิ่นน่าเอสเซเชนน่าเป็นกลิ่น blackcurrant นะฮะเออน้ำยาน้ำยาก็อร่อยใช้ได้เลย
อืม
อืมดูดลื่นไม่แสบคอ
คุณลอง
แน่นเหรอ
ครับ
อืม feel แน่นๆอย่างนี้ Cardinal Relax เหมือนไหม
อ่า
อ่าถ้าใครชอบ feel แบบแน่นๆอย่างนั้นอะปิดลมสุด อ่าปิดลมสุด
อืม
feel แม่งเลียนแบบงั้นเลย
แต่อันนี้พูดก่อนว่าไม่ได้ข่มเขานะแต่พอปิดโลลมแล้วผมรู้สึกว่าอากาศมันเข้าเยอะกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่ามันดูดสบายฝ่าเออต้องบอกก่อนว่าไอ้ feel ที่ผมปิดอะแล้วดูดอะไม่ได้ขิงเขานะแต่คือว่าผมรู้สึกว่ามันดีกว่าพวกรีแลกหรือว่าคาร์ดินาล
อ่าอ่า อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นอะผมรู้สึกว่ามันดูดดูดง่ายกว่าแต่ถ้าอันนั้นอะมันคือมันจะมึนเว้ย
อ๋อ เออ
แล้วมันแน่นอะแบบเตอแต่เนี้ยแม่งรู้สึกว่ามันสบายกว่า
เออ เออใช่ใช่
ขนาดปิดนะแต่คือแม่งแน่นเหมือนกัน
แน่นคล้ายกันเลย
แน่นนะ
feel แบบกลิ่นเดียนที่เนี้ยชัดเลย
อืม
คือไอ้เอ้ยแต่จะไป discredit เขาไงว่าคือคนละแบบ
ใช่ คนละแบบ
อันนี้มันแบบ open open ไม่ไปเทียบกับ
อ่า
close ไม่ได้เขา
ใช่อันนั้นอย่างที่บอกไปอันนั้นคือมันแน่นจริงๆอันนั้นน่ะมันแน่น
ไปอยู่คนละอย่าง อ่าแน่นแน่น สำหรับแบบคนอยากแบบเลิกบุหรี่อืม
เลือกบุหรี่ อันนี้คือน้ำยาอะไรนะเอ่ยอันนี้
เอสเซเชนอร่อยไหมอร่อยนะ
เอฟเชนเหรอ
อืม
อันนี้แบรนด์โอ้แบรนด์
แบรนด์ซอลบาร์
สวยอะเนี่ย
เออเนี่ยขวดของซอลบาร์
เป็นองุ่นใช่ไหมเออผมรู้สึกว่าเป็นองุ่นที่แบบ
อันนี้เออเขาส่งเขาส่งมาให้ เขาส่งมาให้โดยที่ไม่บอกอะไรเลย
ไม่บอกมัน
เออผมก็เลยเอามาลองดูดเฮ้ย
อืม
อร่อย
อันนี้มาเลยเนาะแล้วถ้าเรา
<laughs> มาเลยมาเลย
ผมว่าถ้าดูดกับอเมริกามันก็โอเคนะ
เออ
มีไหมมีไหม
เอาไหม
อ่ามาเราเหลืออีกแท้งนึงเนี่ย
มี อ่าไปมาแล้วไปหาน้ำยาเมกามาให้ Johnny Cream Puff Original Salt อ่า
โอ้อันนี้ของฟรีเบสดีมากเลยนะ
ใช
ตัว่เนี้ย
ของพี่เป็ดดีมากซอสนี่ก็ไม่ต่างกันแน่นอน
แล้วมึนแม่งมึนฟุดมึนมึนมึนเลยอ่ะมึนเลยอ่ะ
มึน <laughs> พูดแล้วก็มึนเลยฮะ
เออมึนเลยอ่ะ
เออมาลอง
อันนี้คือเอาให้คุ้มเลย
อ้าวว่าเมกาเอาอยู่ไหม
ไม่ขายตรงขายต่อแล้ว
เอามาขายตรงขายต่ออะไรเรามีเครื่องใหม่จำหน่ายพร้อมจำหน่ายแล้วครับ
โอเค จัดไปอ่ะไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดให้ไว้เลยแล้วกัน
อ่า อ่าสนใจเข้าไปทักสอบถามได้เลยมีพร้อมส่งทุกสีพร้อมกับหัวคอยสต็อกไว้เพียบๆรอเลย
มาเลย อืม ไปถามราคาเลยดีกว่าถ้าขึ้นขนาดเนี้ยประมาณประมาณราคา
อะไร ราคาเนี่ยไม่แพงไม่ถึงพัน
เอาตัวนี้ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันแน่นอน
คือได้ทั้งกล่อง
ได้ทั้งกล่องไม่ถึงพันแต่ถ้าอ่ะยังขาดอะไรไหมขาดน้ำยา
โอ้โห อ่
เรามีชุดพร้อมสูบ
อือหือ
แล้วมีโปรใหม่
อ่ะโปรอะไรอีกอะ
มาแนะนำกันอีกแล้ว โปรเขาเรียกตั้งชื่อไว้ว่าสุ่มซอนิก
ฮะ
สุ่มซอนิกได้ยินไม่ผิด
ใครมันคิดเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ แม่งให้มาอย่างนี้กูก็พูดตามงั้นอะ
เออ
คือสุ่มซอนิกคืออะไร
อืม
เป็นอย่างนี้คือสุ่มซอนิกคือให้ทางร้านสุ่มไปให้เลย
อ๋อ
คือมีลูกค้าหลายคนแบบเออดีอ่ะเขาดีว่าเฮ้ยพี่อยากแนะนำหน่อยว่าแบบเฮ้ยตัวไหนตัวไหนดีพี่ใส่มาเลยอ่ะได้เราจัดให้อ่าเป็นอย่างนั้นก็อันนั้นแต่มันก็จะเลือกแบบเยอะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืม อ่าอ่า ใช่ใช่
ทีนี้เราบอกว่าอ่ะอย่างนั้นเราทำเป็นโปรให้พวกคุณเลย
อือฮึ
ในเมื่อพวกคุณดีกับผมขนาดนี้
อ่า
เราก็ทำราคาสุ่มซอนิกให้เลย
ก็คือเราจะมีภาพประกอบให้
เราจะมีภาพ mock up โฆษณาให้ว่าชุดเครื่องเปล่าเท่าไหร่อ่าไม่ถึงพันชุดสุ่มซอนิกเท่าไหร่
อ่า อ่า
ชุดเลือกซอนิกเท่าไหร่อ่าซึ่งเลือกซอนิกก็จะแพงกว่าสุ่มซอนิก
อ๋อ เยอะไหม
เป็นร้อยครับผม
ถูกกว่าเป็นร้อยสุ่มเนี่ยนะ
เป็นร้อยสุ่มมาถูกลงเป็นร้อย
แล้วน้ำยาที่สุ่มนี่มีอะไรบ้าง
มีจะมีให้เลือกแค่มิ้นท์สตรอเบอรี่องุ่นอ่า
อ่าคือสามรสหลักๆที่คนชอบ
อ่าเราอ่าอ่าใช่เป็นเราวิจัยมาแล้วว่าสามรสเนี้ยคนจะสั่งเยอะอ่าเป็นมิ้นท์แบบ
อือฮึ
pure ๆแบบไม่ต้องมีรสผลไม้
ตอนนี้ก็คือไอ้ขวดเท่านี้เลยเหรอ
รสสตรอเบอรี่องุ่น อ่าซอนนี้เป็นขวดเท่านี้เลย
สามสิบมิลลิลิตร
ไม่ใช่มาสิบมิลลิลิตรขวดกระจิ๋วอันนี้ ไอมาขวดนี้ไม่เอานะฮะไม่เอาไม่เอา
เล็กไป
มามาขวดแบบนี้ก็ไม่เอานะฮะ
ครึ่งวันก็หมด
เป็นขวดใหญ่แบบนี้เลยเป็นขวดแบบขวดสามสิบมิลลิลิตรเต็มๆอย่างนี้เลย
อืม อ่าอ่า
หนึ่งขวด
นี่คือโปร
อ่าอ่าในราคาผมพูดเลยไม่น่าไม่น่าเกินพันนิดๆอ่ะพันนิดๆไม่กลางอ่ะพันนิดๆอ่ะ
พันกลางได้ไหม พันต้น
ไม่ถึงพันร้อยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้บ้าบ้ากันไปใหญ่ใครแม่งคิดโปรนี้ขึ้นมา
เออโทษนะแล้วพวก
ใครมันคิด
แล้วพวกกูเหลืออะไร
เออเอาไม่ไม่รู้เหมือนกัน
พวกกูเหลืออะไร
<laughs> อ่าก็จะเป็นแนะนำโปรใหม่ว่าแบบเฮ้ยมันน่าสนใจว่าสมมุติคุณไม่ใช่คนเรื่องมากหรือว่าแบบซีเรียสกลิ่นอะไรมากดูดกลิ่นตลาดตลาดได้อะเออเราก็สุ่มไปให้สามตัวนี้
อ่า อือฮึ อ่า อือฮึ
แต่ถ้าท่านใดแบบเฮ้ยเขามีในใจอยู่แล้ว
อ่า
ผมชอบมาบูผมชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วเงี้ยก็เลือกไปได้ในราคาที่ก็จะแพงขึ้นกว่าเดิม
อือฮึ อืม อืม
อ่าเป็นประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดเรามาเจาะลึกกันอีกทีแล้วกัน
ไปทักถามในไลน์อ่าประมาณนั้นเดี๋ยวจะยาว
อ่า อ่า ยาวแล้วแหละตอนเนี้ย
ยาวแล้วเออใช่
<laughs> ลืมไปเลยว่าต้องเดี๋ยวดี
เออลืมลืมลองต่อลองต่อ
ไหนไหนไหน
อ้าวทำไมอันนี้มีน้ำยาอยู่แล้วทำไมมีน้ำยาทั้งสอง pod อ่ะอ๋อ <laughs> เติมไปแล้ว เติมเองเติมเติมเองกับมือ
เติมกันไหนอ๋อเออใช่
เติมจอนนี่
พูดพูดเพลินพูดมากพูดเพลิน
<laughs> เติมเติมเติมแล้วเติมแล้วเติมเติมเติมอย่างอื่นก่อนดีกว่าเนี่ยตอนเนี้ย
เออ ลิ้นพันกันหมดแล้ว
แม่งเอ้ยอ่ะโอเคใส่จอนนี่ original sauce เข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ชัวร์ชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์ ขนมชัดเจน
มาเลยนะมาเลยมามา
อ่ะมามามา โอเค อ่ะเมื่อกี้เราลืมทำอะไรลืมปรับวัตต์ให้ท่านผู้ชมดูโอเคสำหรับซอสอเมริกาอันนี้
อือหือ
nic ห้าสิบนะ
อ่าฮะ
nic สามห้าว่ะ
อ่ายี่สิบ
<laughs> เอาโอเค nic สามห้ามันก็โหดร้ายอเมริกาเราดูดเราอย่าหาเรื่องดูด
เออ
nic ห้าสิบเลย โอเคอ่ามาเราเริ่มกันที่กี่วัตต์ก่อนดีที่แนะนำไหมเขาแนะนำไว้ไว้ว่าอ่าสิบสองถึงสิบห้าวัตต์
อ่าอ่า อ่าโอเค
อ่าเราไปที่สิบสองก่อนอ่านี่สิบสองวัตต์นะฮะ
ต้องปิดรูลมไหม
ไม่ปิด
ไม่ปิด
ผมว่าเสี่ยงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจะแสบคอ โอ้โห กลิ่นชัดสัตว์
คำเดียวพอแล้วคุณอ่ะ
โอ้ นี่สิบสองวัตต์แล้วน่ะ เป็นไงล่ะ
เย้แค่
สองอเมริกาแต่กลิ่นมันไงกลิ่นมันชัดมากเลยนะ
เฮ้ยแม่ โห เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ขิงมาเลยนะแต่คือถ้าคุณดูดมาเลยอ่ะคุณ
อืมอืม อืม
เต็มที่
อ่าอ่า
แต่ถ้าคุณดูดไอ้เจี้ยเนี่ย
อ่า
ผมแนะนำว่าเบาๆเบาๆเพราะมันโอ้โห
เบาๆเลยนะ <coughs> นี่วางไว้ คือนิกเมกาเนี่ยต้องระวังให้ดีแรงแรงจริงแรงแล้วแบบเอาไม่อยู่อ่ะอันนี้แค่สิบสองวัตต์นะเฮ้ยผมว่าปรับสักเก้าวัตต์ดูก่อน
โอ้โห คุณอย่าทะลึ่งมาปิดรูลมนะผมพูดแค่นี้
เออ
อย่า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 
ใหญ่ เฮ้ยผมลองเก้าวัตต์ดูก่อนนะ คือเมื่อกี้แม่งก็รู้สึกแบบเต็มมากอ่ะควันมันโล่งอ่ะ
โอ้โหเต็ม เต็มเต็มสุดๆอือหือ
อ่า
มันมันดีขึ้นไหม มันเป็นยังไงบ้าง
ลองห้าวัตต์ดิ
โอ้โห
ต่ำสุดที่มันจะปรับได้แล้วแสบ
ผมว่าตดผมยังแรงกว่าเลย คุณไปดูดห้าวัตต์
ห้าวัตต์
อือหือ
มึงแรงทุกวัตต์เลย
เด็กเท่
เฮ้ย
ห้าวัตต์ก็เอาเหรอ
ทำมาเออทำมา โคตรโหดอ่ะตัวเนี้ย pod ตัวเนี้ยบอกเลยนะผมบอกเลยแม่งฮิตปีนี้แน่นอน pod ตัวนี้นะคือ feel ที่ได้รับและกลิ่นที่ได้รับเนี่ยชัดมากบอกเลย
ผมลองยี่ห้าแล้วกัน
อ่ะ ไปลองที่ยี่สิบห้า
มัน มันจะแรงกว่าเดิมไหม
เยอะเมื่อกี้ดูดกันห้าวัตต์สิบสองวัตต์อืม โอ้โหเป็นไง
สิบสองถึงสิบห้าครับ พอ พอ
อืม
โอ้โหกล่องหนึ่งก็รั่วแล้ว
โห เฮ้ยแรงไปว่ะ
แรงไปแรงไป
สิบห้าไหม
สิบห้า
สิบห้าวัตต์นะ
อือ
กำลังดี <laughs> มันทำไมมันแรงทุกวัตต์เลยวะ SMOK นี่ขึ้นชื่อเลยนะแต่ว่าผมพูดไว้ว่า SMOK แรงชิปจ่ายไฟไวแรงแม่งจริงทุกตัวไม่ว่าทำรุ่นไหนมาจ่ายไฟไวทุกอันใช่ไหม แต่ซอนิกอร่อยนะได้กลิ่นชัด
ผมรู้สึกอะไรรู้ไหม
อะไรฮะอะไรอะไร
เหมือนใบห้าแฉกเลยตอนนี้
ไม่ <laughs> อาการอาการไม่ดีเลยนะฮะ
เหมือนห้าแฉก มันไม่ดีเลย
เออโอ้โห
ผมนึกถึงตอนแบบ
คือกลิ่นกลิ่นถึงมาก
ฟิลไปเที่ยวทะเลอ่ะ
อืม
แล้วได้ตัวนี้ไปอ่ะ
อืม
โอ้โห
มันเพลินมากแน่นอน อันนี้นิกเมกานะฮะคือค่อนข้างแรงบอกเลยอืม ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเราเราจะมาลายสิ้น <laughs> เราจะม้วยกันนะฮะ
มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตไว้แต่ทั่วดีประดับไว้ในโลกา
อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องท่องนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ โอ้โห คือแรงมากเลยอะ เออโอโอเคเอามาพูดเรื่องกลิ่นกลิ่นกลิ่นชัดไหมชัดนะผมว่าชัดมากเลยนะชัดแจ๋วเลยอะ
เอาตรงโคตรลอยเลยอะ
อืมอืม
แม่งแบบหูทั้งชัดทั้งมึนแม่งแบบ
โอ้โห
เฮ้ยคือผมพูดผมรู้สึกนะว่าผมพูดช้าลง
อืม
แล้วก็พูดเบาลง
อืม มันเจ็บคอ
มันมาใช่
โอ้ feel ดีจริงๆอันนี้แนะนำแล้วก็ระวังเรื่องหวัดนิดนึงว่ามันแรงอยู่นะรีดนิกได้แบบถึงมาก
ระวัง
คือ pod ตัวพวกเล็กๆเงี้ย เอ้ยตื่นตื่นใจเย็นใจเย็นอ่า pod พวกเล็กๆเงี้ยโอ้โหอันนี้อันนี้คือรีดมาจริงเออรีดมา
ผมนึกถึงโคโค่เลยอะ
อืม แต่ในเวอร์ชั่นที่แรงกว่า
แรงแรงกว่าเยอะ
แรงกว่า
โอ้โหแล้วควันมันเยอะเนี่ย
ความมันเยอะอันนี้ผมใส่เอเซ่ละ
อือหือ
<laughs> พอเมกาไม่ไหวแต่เมกากลิ่นชัดฮะเอออันนี้แนะนำว่าไปใช้กับเมกาได้เหมือนกันจะไปตัดภาพอุ้ยมันควันเยอะควันนี้เก็บกลิ่นเก็บความหอมได้ครบถ้วนแน่นอนตัวนี้อ่ะ
อืม อืม อือหือ
ไปว่ากันไปยาวแล้ว
นี่ก็อ่ะรู้แล้วครบหมดแล้ว
โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะฝากหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะ
subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่ามีอะไรอยากให้เรารีวิวเป็นตัวต่อไปหรือว่าสนใจอะไรหรือว่าเอาไปใช้
ใช่
acro แล้วรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์กันได้มาแชร์กัน
อือฮึ อืมแล้วซื้อกับเราไปแล้วลองแล้วเฮ้ยมันดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้
อืม คอมเมนต์คอมเมนต์อ่าคอมเมนต์บอกเพื่อนไว้ว่าเฮ้ยต้องงี้แนะนำการใช้งานกันได้อะไรอย่างงี้เออ
อืม ใช่อืมถ้าเราผิดพลาดอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับอืม
อ่าครับผมสำหรับ SMOK acro ก็จบคลิปลากันไปเท่านี้อ่าก็ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ